สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลงทัศน์สูตรเลขแม่นๆพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ดวันนี้ครับต่อเนื่องเลยครับนำเสนอเลยครับวิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวตัดสองสูตรเป็นชุดที่สาม ชุดที่หนึ่งชุดที่สองลงเสร็จแล้วนะครับ วันนี้จะลงชุดที่สามเสร็จชุดที่สามเอาไปชนชุดที่หนึ่งชุดที่สองโอเคนะครับมาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วเรามารับชมครับว่ามันจะได้อะไรสำหรับชุดที่สามเนาะ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะ สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆโอเคครับทีนี้มาถึงตัวสูตร และวิธีทำกันเลยพี่น้องครับ วันนี้ผมใช้สามสูตรด้วยผมไม่ใช้สองสูตรนะตามที่จริง พอคิดไปมันเห็นอีกสูตรหนึ่งมาก็เลยเอามาเพิ่ม มาดูวิธีทำพี่น้องครับสูตรที่หนึ่งผมไม่ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกด้วยรหัสหนึ่งกับแปด บวกยังไงครับ เก้าบวกเก้า หมื่นคือเก้าพันคือเก้าใช้หลักหมื่นกับบวกพันเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดสูตรที่หนึ่งได้วิ่งเก้ากับเจ็ดพี่น้องครับเรามาดูสูตรที่สองครับ ผมให้ใช้หลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ สิบที่สามคือเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดไปบวกเจ็ดอีกครั้งเป็นสิบสี่ได้วิ่งเจ็ดกับสี่ สูตรที่สามพี่น้องครับผมให้ใช้หลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม สิบครั้งที่สองคือสองหน่วยครั้งที่สามคือสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้แบบนี้พี่น้องครับ ถ้าเรามามองในจุดนี้สองสูตรนี้มันจะชนกันที่เจ็ดพี่น้องครับ ถ้าเจ็ดมามันก็จะมีอยู่แค่นี้ครับถ้าเจ็ดมาเอามาชนหกกับสามตัวนี้ นี่ครับ เพราะสูตรนี้ไม่มี เจ็ดเพราะฉะนั้นเราจะได้เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ด และผลที่ออกจากหนึ่งกันยามาใช้สิบหกกันยามาออกสามเจ็ดพี่น้องครับถูกสามเจ็ดเจ็ดสามต่อมาครับ งวดต่อมาสิบหกกันยาไปใช้หนึ่งตุลาสูตรที่หนึ่งได้วิ่งเก้ากับเจ็ด สูตรที่สองได้แปดกับห้า งวดนี้ ได้แบบนี้ครับได้เก้ากับเจ็ดฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งได้แปดกับห้าเพราะสองสูตรนี้มาชนกันที่แปดกับห้าเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้เราจะได้ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยหนึ่ง สอง สองเป็นสี่ไปกลับจะได้แปดหางเจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เก้า แปด แปด เก้า เก้า ห้า ห้า เก้าออกเลยครับออกห้าเก้าจะถูกในชุดห้าเก้าตัวนี้ครับ ชุดนี้ถูกเจ็ดสาม ชุดนี้ถูกเก้าห้า อ่ะ ต่อมาพี่น้องครับ งวดต่อมาครับสูตรนี้ได้ศูนย์กับแปดสูตรนี้ได้สามกับศูนย์สูตรนี้ได้ศูนย์กับเจ็ดถ้าแบบนี้ จะต้องวิ่งหรือรูดอย่างเดียวพี่น้องครับ เพราะมันชนกันทั้งสามตัวเลยพี่น้องครับเนี่ยชนที่ศูนย์ทั้งสามสูตรเลยเพราะแบบนี้ผมจะให้วิ่ง หรือรูดก็แล้วกันถ้าแบบนี้นะ สิบเก้าประตูเอาศูนย์เป็นหลัก วิ่งศูนย์ได้สิบเก้าประตูออกเลยครับออกศูนย์ศูนย์พี่น้องครับ มาตรงกันทั้งสามสูตรเลย นี่ แล้วทีนี้ก็จะถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับถูกวิ่งถูกรูดเก้าเอ้ยศูนย์ งวดต่อมาครับซึ่งเราจะนำไปใช้จริงพี่น้องอ่ะจับตาให้ดีทีนี้ สูตรที่หนึ่งแสนบวกหมื่นแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สูตรที่หนึ่งได้วิ่ง หนึ่งกับเก้าสูตรที่สอง สิบครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่พี่น้องครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด ได้วิ่งสี่กับหนึ่งอ่ะเป็นยังไงพี่น้องครับ สองตัวมาชนที่สูตรไอ้ชนที่หนึ่งแล้วนะ สูตรสุดท้ายพี่น้องครับ สิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม สิบครั้งที่สองคือหกหน่วยครั้งที่สามคือเก้า หกบวกเก้าเป็นสิบห้าพี่น้องครับสิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองอ่า ตัวชนชนที่หนึ่งผมให้วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง ถ้าหนึ่งมาถ้าสูตรนี้มาเราจะได้หนึ่งห้า ถ้าหนึ่งตัวนี้มานะครับอาจจะมาในรูปนี้ หนึ่ง ก็จะมีห้าและ สอง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งเท่านั้นพี่น้องครับเม็ดเดียวอ่ะสองเม็ดดิ ผมให้หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี้แหละพี่น้องครับผมชักจะมั่นใจแล้วเพราะว่าอะไรครับมาดู ตัวชนทีนี้พี่น้องครับผมไปชนชุดที่หนึ่งที่ ชุดชนที่สองกันครับนี่ชุดที่สองนะที่ผมลงให้พี่น้องดู สองสูตรนี้มันชนกันที่สี่กับห้าอันนี้ได้หนึ่งกับห้า ชนกันที่ห้าผมให้วิ่งห้ารูดห้า อาจจะมาหนึ่งห้าตัวนี้ตัวที่ผมเด่นให้ มาดูสูตรที่หนึ่งครับทีนี้ วิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่หนึ่งได้วิ่งอะไรครับ สูตรที่หนึ่งได้สี่กับห้าสูตรที่สองได้ห้ากับหกชนที่ห้าอีกแล้วพี่น้องครับ ผมมั่นใจว่าห้าน่าจะมีโอกาสมาสูงมากวันนี้ผมมั่นใจห้าถ้าแบบนี้ แต่ห้ามามาชนมาชนหนึ่งตัวเนี้ยก็จะได้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเท่านั้นสำหรับเลขล่างและบวกด้วยแต้มเอามาตัดแต้ม แต้มของผมศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้าแต้มหก ถ้าหนึ่ง สองแต้มสามอ่ะหนึ่ง สามก็มีหนึ่ง สองก็มีพี่น้องครับ หนึ่ง สอง สอง หนึ่งแต้มสาม ในสี่ตัวนี้แต้มหกกับแต้มสามมีโอกาสมาสูงพี่น้องครับอ่ะก็อยู่ที่พี่น้องและถ้าชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้นี่คือคำเตือนโอเคไหมครับวิ่งล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวตัดสามสูตร ชนกันที่หนึ่งและหนึ่งมาชนอีกสูตรหนึ่งที่ไม่มีหนึ่งก็คือห้ากับสองได้หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งผมชี้ไปที่หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งงวดนี้โชคดีทุกคนครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ